เริ่มต้นจากการเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ประเด็นหลักของเรื่องในวันนี้มีอยู่ 2-3 มุมครับ มุมหนึ่งคือประเด็นที่เราจั่วหัวเป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้ก็คือการที่จีนขอเป็นกาวใจ ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศไทยกับรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา ไปจิบน้ำชากินกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ประเทศจีน อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือการพาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ลงพื้นที่ของฝั่งกัมพูชาที่ผมบอกไปว่าโอ้โหมีความเคลื่อนไหวนาทีต่อนาทีออกมาจากฝั่งกัมพูชาเลย แต่อีกเรื่องที่ห้ามลืมก็คือเรื่องทุ่นระเบิดนะครับ เรื่องนี้เกิดเป็นความสูญเสียที่ทำให้ทหารไทยสูญเสียขาเพิ่มเติมอีกหนึ่งนาย จากการเหยียบทุ่นระเบิดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นหลักนะครับ เพราะว่าทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาก็ยังกล่าวหากันไปมาทำให้เราต้องจับตาว่าสุดท้ายแล้ว ความจริงของเรื่องนี้คืออะไร นี่คือมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง ความจริงเป็นอย่างไร แล้วนานาชาติเชื่ออย่างไรต่อประเด็นนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายพยายามที่จะแย่งชิง ข้อเท็จจริงความจริงให้อยู่ในมุมของตัวเอง วันนี้ก็เลยอยากชวนคุยประเด็นนี้ต่อเนื่องครับ เพราะเดี๋ยวฝ่ายไทยฝ่ายเราเนี่ยจะเชิญคณะทูตต่างชาติ ที่เป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาลงพื้นที่ เข้าใจว่าจะลงพื้นที่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แต่ว่าฝ่ายกัมพูชา พาคณะทูตทหารผู้สังเกตการชั่วคราว ลงพื้นที่ก่อนไทยแล้ว แต่เบื้องต้นยังไม่เห็นสถานที่ที่ฝั่งกัมพูชาพาไปดูเรื่องของทุ่นระเบิดนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นฝั่งกัมพูชาก็ยังย้ำ จุดที่ฝ่ายกัมพูชาบอกว่านี่คือข้อเท็จจริงของฝั่งกัมพูชา คือฝั่งกัมพูชาก็ยังย้ำมาจนถึงวันนี้นะครับ ว่าเหตุที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเนี่ยเป็นเพราะทหารไทยล้ำแดนเข้าไปในกัมพูชา ในพื้นที่ที่มีระเบิดเก่าแล้วเราเตือนแล้ว แต่ว่าทหารไทยก็เหยียบทุ่นระเบิดเก่า ไม่ได้เป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ เรื่องนี้เป็นการย้ำอีกครั้งที่มาจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาที่ย้ำเรื่องนี้ แล้วสรุปเป็น 6 ข้อเลยนะครับ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือนานาชาติของกัมพูชา ย้ำ 6 ข้อที่ระบุว่าเป็นการตอบโต้ข้อกล่าวหาของไทย ข้อแรกครับ กัมพูชาบอกว่ากัมพูชาไม่ได้วางระเบิดใหม่ โดยย้ำว่ากัมพูชาเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวามาตั้งแต่ปี 1999 และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติถึงความสำเร็จของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ฝ่ายกัมพูชาย้ำด้วยว่าข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยที่ระบุว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือ ข้อ 2 ครับ ฝ่ายกัมพูชาระบุว่าเหตุเหยียบทุ่นระเบิดเกิดขึ้นในดินแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา ตามสนธิสัญญาและอนุสัญญาสยามฝรั่งเศสในปี 1904 และ 1907 และได้รับการยืนยันจากการตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ฝ่ายกัมพูชาย้ำว่าภายใต้ MOU 2543 ห้ามมีกิจกรรมทางทหารในพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการปักหลักเขตแดน ข้อ 3 ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะกองทัพของไทยเข้าไปยังพื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดครับก่อนจะย้ำว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้ถูกวางมาตั้งแต่ปี 1970 ถึง 1980 แล้ว ความน่าสนใจก็คือข้อ 4 ครับ ข้อ 4 โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชายังพูดถึงแม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินพาดกลาง แล้วก็ยังแสดงท่าทีประณามต่อพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ที่บอกว่าจะยึดปราสาทตาควายและปิดปราสาทตาเมืองทม ซึ่งฝ่ายกัมพูชามองว่านี่เป็นคำขู่ที่ขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติและกฎบัตรอาเซียนรวมถึงขัดต่อข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ข้อ 5 กัมพูชาระบุว่ากัมพูชายึดมั่นในการแก้ปัญหาความขัดแย้งชายแดนด้วยสันติตามกฎหมายระหว่างประเทศและคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและชายแดนจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงด้วยกำลังหรือว่าการใช้กำลัง และข้อ 6 ครับฝ่ายกัมพูชาเรียกร้องให้มีกลไกติดตามสถานการณ์โดยเสนอให้มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนปัจจุบันและเป็นผู้ร่วมอำนวยความสะดวกในข้อตกลงหยุดยิงให้มีกลไกติดตามเพื่อป้องกันการยกระดับสถานการณ์ปกป้องชีวิตพลเรือนและทหารก่อนย้ำว่ากลไกศาลยุติธรรมระหว่างประเทศยังเป็นกลไกที่น่าเชื่อถือที่สุดและกัมพูชาเรียกร้องให้ไทยยอมรับกลไกนี้ นี่เป็นท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่เราหยิบยกมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับทีนี้ท่าทีของฝ่ายไทยเรื่องทุ่นระเบิดวันนี้มีความเคลื่อนไหวครับหลังจากที่เอาตรงๆเราก็ตั้งคำถามกันว่าเรื่องทุ่นระเบิดในเมื่อฝ่ายไทยยืนยันมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่จุดที่เกิดเหตุเป็นจุดที่ฝ่ายไทยมีการลาดตระเวนสม่ำเสมอแต่ว่ามีการวางทุ่นระเบิดกลับมาใหม่คือพูดง่ายๆว่าจุดเดิมเคยเดินมาแล้วไม่มีทุ่นระเบิดแต่ทำไมในเวลาต่อมามันมีทุ่นระเบิดใหม่วางขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าฝ่ายกัมพูชากำลังวางทุ่นระเบิดใหม่ฝ่ายไทยย้ำแบบนี้แต่คำถามก็คือแล้วเมื่อไหร่ไทยจะ นำคณะ ผู้สังเกตการณ์จากต่างชาติ ลงพื้นที่ ไปให้เห็นความจริงด้วยตาของตัวเอง เรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีบุคคลที่3ไปเห็นความจริงด้วยตาของตัวเองนี่จะกลายเป็นเพียงข้อกล่าวอ้างไปมาระหว่างกันเท่านั้นในมุมของนานาชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการพาคณะผู้สังเกตการณ์หรือพาบุคคลที่3ไปเห็นด้วยตาตัวเองจะเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ตอนนี้ ยังไม่เกิดขึ้น และคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับโดยคาดว่าจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่16สิงหาคมนี้นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เพิ่งเปิดเผยออกมาหมาดๆเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.เปิดเผยว่ารัฐบาลไทยขอชี้แจงข้อเท็จจริงต่อประชาคมโลกเพื่อให้กัมพูชายุติพฤติกรรมลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศอนุสัญญาออตตาวาจริยธรรมและหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานร้ายแรง โดยรัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศเตรียมนำคณะทูตโดยเฉพาะผู้แทนจากสถานทูตประเทศที่เป็นภาคีของอนุสัญญาออตตาวาลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษในวันเสาร์นี้ครับคือเสาร์ที่16สิงหาคม โดยคณะจะเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีและเดินทางต่อไปยังผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกษเพื่อรับฟังการบรรยายสรุปและการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 2 ในพื้นที่ภูมะเขือก่อนเดินทางไปตรวจพื้นที่ความเสียหายพลเรือนที่บ้านหนองเม็กอำเภอกันทรลักษณ์โรงเรียนภูมิสลอนวิทยาพร้อมรับฟังบรรยายสรุปจากผู้แทน นี่ขยับแล้วนะครับฝ่ายไทยขยับด้วยการเดี๋ยวจะพาทูตจากประเทศที่เป็นสมาชิก รัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวา ลงไปดูพื้นที่จริงๆว่าตกลงแล้ว สิ่งที่ฝ่ายไทยย้ำว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ฝ่ายไทยยืนยันในเรื่องนี้คืออะไรบ้างเสาร์นี้ครับที่อุบลราชธานี และศรีสะเกษ นอกจากนี้ในส่วนของกองทัพไทยได้วางกำหนดการในการนำคณะผู้สังเกตการณ์ทางทหารชั่วคราวหรือว่าที่เรียกกันว่า IOT ลงพื้นที่เช่นกันแต่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ในวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมนี้นะครับคุณจิรายุบอกว่ารัฐบาลไทยย้ำยึดมั่นในการรักษากฎหมายระหว่างประเทศเคารพในหลักมนุษยธรรมและพร้อมเปิดเผยต่อข้อเท็จจริงต่อสายตาประชาคมโลกเพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการแก้ไขสถานการณ์อย่างสันติและเป็นธรรมทั้งนี้รัฐบาลจะดำเนินการทุกช่องทางเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยอย่างเต็มกำลัง นี่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตานะครับนั่นหมายความว่าสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึง ช่วงต้นสัปดาห์หน้าเราจะได้เห็นคณะทูต ผู้ช่วยทูตทหารซึ่งเป็นคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวลงพื้นที่ชายแดนไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้ว ภาพนี้ของไทยจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดในวันเสาร์นี้ก็คือกรณีคณะทูตจากประเทศที่เป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาลงพื้นที่พิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องการวางทุ่นระเบิดใหม่ของกัมพูชา แต่ว่าถ้ามองจากฝั่งกัมพูชา ภาพการนำคณะทูตต่างชาติโดยเฉพาะคณะผู้สังเกตการชั่วคราวที่ว่านี้ เกิดขึ้นแล้วในวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาได้เผยแพร่ภาพคณะทูตทหารจากชาติอาเซียน 7 คนพร้อมประกาศในวันนี้เลยนะครับนำไทยไปก่อนเลยว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ประสานงานกับคณะสังเกตการชั่วคราวซึ่งนำโดยพันเอกนัสลีบินอับดุลราฮิมผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำกัมพูชาพร้อมผู้แทนจากอีก 6 ชาติอาเซียนได้แก่บรูไนอินโดนีเซียลาวเมียนมาฟิลิปปินส์และเวียดนาม รัฐบาลกัมพูชาระบุว่าคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจะลงพื้นที่จริงเพื่อสังเกตการณ์สถานการณ์ความมั่นคงชายแดนซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาโดยระบุว่าวันนี้จะมีการลงพื้นที่ 3 จังหวัดครับ ระบุชัดเจนเลยนะครับว่าที่จังหวัดพระตะบองจะไปดูที่กองบัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 จังหวัดบันเตียเมียนเจยจะไปดูที่จุดผ่านแดนปอยเปตและจุดผ่านแดนอีก 2 จุด รวมถึงจังหวัดพระวิหารที่จะลงพื้นที่ไปที่ช่องอ่านม้า ทางการกัมพูชาย้ำว่านี่เป็นผลจากการประชุมวาระพิเศษระหว่างไทยและกัมพูชาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม และการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ประเทศมาเลเซีย พร้อมยืนยันจุดยืนของกัมพูชาที่ยึดข้อตกลงหยุดยิงและกฎหมายระหว่างประเทศ เพื่อแก้ปัญหาโดยสันติ และรักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน นี่ฮะ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้น นำไทยอีกครั้งนะครับ ถ้าว่ากันตรงๆ เพราะว่าผู้ช่วยทูตทหารที่เป็นคณะผู้สังเกตการชั่วคราวของฝั่งไทย มีกำหนดที่ฝ่ายไทยจะพาลงพื้นที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมก็คือช่วงต้นสัปดาห์หน้า แต่ว่าของกัมพูชาลงแล้ววันนี้ครับ แล้วประกาศเลยลง 3 จุด แล้วอยากชวนทุกคนสังเกตนะครับ นี่เป็นภาพเมื่อเช้า แล้วบอกว่าเดี๋ยววันนี้ลง 3 จุด แล้วความเคลื่อนไหวในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลกัมพูชา การต่างประเทศของเขานาทีต่อนาทีเลยครับ เพราะว่าพอลงพื้นที่จุดหนึ่ง อย่างจุดแรกเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ กองบัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 เป็นห้องประชุมธรรมดา ก็โพสต์ บอกว่าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวของอาเซียนที่จัดตั้งขึ้นตามข้อตกลงระหว่างไทยกัมพูชาในวันที่ 28 กรกฎาคม และการประชุม GBC เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ลงมาที่พื้นที่นี้แล้ว จนกระทั่งช่วงบ่ายครับ มีการโพสต์ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม ว่าทางการกัมพูชาได้พาไปดู ทั้งหมุดเขตแดนไทยกัมพูชา และพาไปดูแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยจะเป็นคนวางเอาไว้ เนี่ยฮะนี่เป็นภาพที่ออกมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ทางการกัมพูชาเผยแพร่ออกมานะครับ เป็นภาพที่คณะของทูตทหาร ได้ลงพื้นที่ในฐานะเป็นคณะผู้สังเกตการชั่วคราว แล้วพาไปดูหลักหมุดเขตแดน ซึ่งมีการปักกันเอาไว้นะฮะ ระหว่างกรุงสยามกับกรุงกัมพูชาแบบนี้เลย เป็นการดำเนินการอย่างรวดเร็ว แล้วก็ระบุว่านี่เป็นการลงพื้นที่ไปที่ จังหวัดที่มีการ ดำเนินการตามกำหนดการเอาไว้นะครับ ขณะเดียวกันก็มีการลงพื้นที่ไปอีกจุดหนึ่ง จุดนี้น่าสนใจครับ เป็นจุดที่มีการถกเถียงกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็เป็นจุดที่มีการวางรั้วลวดหนาม แล้วก็ล้อยาง ในพื้นที่บริเวณแนวชายแดน ซึ่งฝ่ายกัมพูชาบอกว่านี่เป็นการพาคณะผู้สังเกตการชั่วคราวของอาเซียน ลงไปดูการติดตั้งรั้วลวดหนาม โดยผิดกฎหมาย ของฝ่ายไทยที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 12 ถึง 13 สิงหาคมที่ผ่านมา ฝ่ายกัมพูชาบอกว่าการติดตั้งรั้วนี้ ขัดต่อข้อตกลงหยุดยิง อย่างชัดเจน ฝ่ายกัมพูชาเดินเกมนี้แล้วนะครับ นี่ พาไปดูรั้วลวดหนามที่เมื่อ2วันก่อนเราบริจาคขอรับบริจาคกองทัพภาคที่2ขอรับบริจาคแล้วก็มีการวางแนวรั้วปรากฏว่าวันนี้ฝ่ายกัมพูชานำไปดูเลยครับ นำไปดูเลย ซึ่งนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับขณะที่ฝ่ายไทย ก็มีกำหนดการที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
AI ถูกพูดว่าเป็นทางออกของโลก แต่ว่าภารกิจ AI รักโลกเนี่ยทำได้จริงหรือว่าเป็นแค่การตลาด พบกับ Sustain City Age of AI พลิกโฉมเมืองใหม่ สร้างทุกสิ่งให้ยั่งยืน ฟอรัมครบรอบ 5 ปีสำนักข่าว Today ที่จะชวนคนเมือง นักธุรกิจและนักวิชาการมามองให้ลึก คิดให้รอบ แลกเปลี่ยนแบบจริงจัง ว่า AI จะไปกับความยั่งยืนได้อย่างไร พบกันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 เวลา 10 โมงครึ่งเป็นต้นไป ที่ SCBX Next Tech ชั้น 4 สยามพารากอน งานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาร่วมฟังไอเดียธุรกิจชีวิต แล้วเปลี่ยนเมืองของเราให้ยั่งยืนด้วยกันครับ สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.